สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พบกับช่องของดีบ้านน้องนะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมารีวิวเนาะครับเนาะ รีวิวอ่ากิจวัตรประจำวันยามเช้าเราตื่นมาเฮาเฮ็ดหยังแหน่เนาะครับเนาะ ก่อนไปทำงานนะครับ อืม เบิ่งติล่ะตื่นเช้ามากะอืม ยังบ่ทันได้ส่วงปานใดครับก็อัดเลยครับ คิดคอนเทนต์ได้ยามมื้อคืนตื่นเช้ามา ก็นำเลย อืม นี่ครับก็จักจ่มอิหยังดอก เอาไปกันเลย ไป นี่นะครับย่างมา โอ้โห หมุนตัวอย่างเท่ไปหนึ่งที เหมือนรอนะฮะ ก็เดินไปครับ โอ้โห สองที ยังโอ้มีการชี้นิ้วนำทาง นี่ครับ โอ้โห เต้นเข้าไปห้องน้ำด้วยแบบ โอ้โห ในห้องน้ำยังเต้นเหมือนผับเลย อ้าว เขาได้ออกมาแล้วฮะ ตอนออกมานี่อย่างเท่เลยมี slow motion ด้วยนะฮะ อือหือ ว่าไงเสยหน้าม้าไปหนึ่งทีเหมือนลอยแล้วครับ เขาจะทำยังไง โอ้โห เขาได้ใช้เอล เอล แอล อี ดี ของเขานะ โอ้โห จังหวะนี้ร้องมนต์แคนด้วยนะฮะ รู้สึกว่าจะดีดมากเลยอาบน้ำเสร็จ นะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห อารมณ์มาเต็มครับ feel นักร้อง โอ้โห มีชี้นิ้วด้วย ดูเหมือนจะสนุกมากเลย อืม เป็นบ้าหรือไง ว่าให้ตัวเอง นี่ฮะ จังหวะนี้ก็เตรียมเสื้อผ้ามาแล้ว ว่าไง ดีดนิ้ว ปั๊บ เอ้ย ดีดนิ้วแล้วก็แต่งตัวเลย โอ้โหเท่ เออ เหมือนเขาจะไม่รู้ ไปกันเลยฮะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปครับ เรามากินข้าวเช้ากันเลยนะครับนะ อืม วันนี้ก็ได้เมนูว่าไงครับ โซไก่ดาดกระทะไปหนึ่งที โอ้โห สีนี้ออร่ามากเลยฮะ เพราะว่าเราใช้ฟิลเตอร์อันสดใส อืม โรยหอมปีด้วยนะฮะ อืม ผักชี เอ่อ ใบเลื่อยนะฮะ หอมปีนะฮะ อืม แล้วก็ทำการเปิดติบข้าวนะฮะ โอ้โห ติบบักใหญ่นะกินนะวันนี้มาโชว์ใช่ครับ วันนี้เราไม่ได้มากินโชว์นะฮะ เรามารีวิวนะฮะ เราทำอะไรไปบ้าง อืม โอ้โห ไปฮะ เตรียมตัวใส่หมวกกันน็อกไปแล้วครับ จังหวะนี้ ถ่ายทำครับ จังหวะนี้ขึ้นคอยหน้าวัดครับ จังหวะนี้ว่าไง ขับรถชมวิวทิวทัศน์
ครับพ่อแม่พี่น้องก็ประมาณนี้นะครับ การพรีวิวชีวิตประจำวันในแต่ละเช้าของผมนะครับเนาะ เออ ถ้ามักจั่งใดก็กดไลก์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย